พิธีถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณ Guinness World Records พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 1 เนื่องในวันธรรมชัย วันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 การรวมพลังสร้างแรงบันดาลใจเพื่อยังสันติสุขด้วยการทำสมาธิ บังเกิดเป็นสถิติมหัศจรรย์ โดยวัดพระธรรมกายและยอดกัลยาณมิตรได้รวมใจชักชวนผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ให้รู้จักการทำสมาธิ พร้อมส่งภาพนั่งสมาธิผ่านทางเว็บไซต์ meditationphoto.com ตลอด 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ถึงวันสมาธิโลก 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 จนกลายเป็นศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ที่มากที่สุดในโลก ในโอกาสนี้คุณฟูมิกะ ฟูจิบุชิ ผู้ตัดสินอย่างเป็นทางการของ Guinness World Records ได้อ่านคำประกาศเกียรติคุณรับรองว่า มูลนิธิธรรมกายได้สร้างสถิติใหม่ 3 สถิติ ได้แก่ 1. ศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก จำนวน 1,131,208 ภาพ 2. ดวงแก้วโรสควอตซ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 204.1 เซนติเมตร 3. ดวงแก้วควอตซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 204.1 เซนติเมตร โดยกัลยาณมิตรศักดิ์ชัย พีชพัฒน์ได้อ่านคำประกาศเกียรติคุณจาก Guinness World Records เป็นภาษาไทย จากนั้นคุณฟูมิกะ ฟูจิบุชิได้ถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณ Guinness World Records แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวอนุโมทนาและขอบคุณคณะทำงาน Guinness World Records โดยมีกัลยาณมิตรวรรณภาลักษณ์บุญสกุลเจริญ อ่านคำอนุโมทนาและคำขอบคุณจากท่านประธานสงฆ์เป็นภาษาอังกฤษ การสรรสร้างผลงานอันน่าอัศจรรย์นี้ สำเร็จได้จากการร่วมแรงร่วมใจกันของยอดกัลยาณมิตรทั่วโลก สถิติทั้ง3นี้เป็นการแสดงให้ชาวโลกได้เห็นถึงความเพียรพยายามที่ต้องการสื่อให้เห็นถึงมโนปณิธานที่ว่า สันติภาพโลกที่แท้จริง เริ่มต้นด้วยสันติสุขภายใน ซึ่งเกิดจากใจของมวลมนุษยชาติที่หยุดนิ่งด้วยการทำสมาธิภาวนา เนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม คณะศิษยานุศิษย์และผู้มีบุญทั่วโลก ตั้งใจเดินทางมาสั่งสมมหากุศล ร่วมถวายมหาทานเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมอัญเชิญผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่1เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันสำคัญ วันที่ท่านได้ก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพราะมีวันสำคัญนี้จึงมีพวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ได้ก้าวสู่เส้นทางสว่าง มีเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้องและดีงาม ทุกย่างก้าวที่ได้ร่วมอัญเชิญผ้าป่า ปรารถนาจะบูชาพระคุณอันประเสริฐของหลวงพ่อ น้อมใจรำลึกถึงท่านอย่างไม่มีประมาณ พิธีกรรมจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 ตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ดำเนินไปด้วยดวงจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส ผ้าป่าธรรมชัยในคราวนี้เพื่อสมทบบุญกฐินซึ่งเป็นมหากาลทานแห่งการสืบสานงานพระศาสนา ส่งเสริมและสนับสนุนในทุกโครงงานเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก แผ่ขยายความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกล เป็นสะพานเชื่อมใจชาวโลกสู่เส้นทางแห่งสันติสุข ที่จะยังสันติภาพให้บังเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทุกช่วงเวลาในริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า คือภาพแห่งมหาปิติ เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่งดงาม เพราะแม้จะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็ไม่อาจบั่นทอนกำลังใจและความตั้งใจของยอดนักสร้างบารมีได้ ทุกท่านคือยอดนักบุญ คือมหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ความบริสุทธิ์ผ่องใส ครอบคลุมทุกดวงใจด้วยการเจริญสมาธิภาวนา แผ่ขยายกระแสทานแห่งบุญจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7 น้อมนำดวงใจที่ใสพิสุทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม ในห้วงเวลาอันงดงาม ท่านประธานผ้าป่าได้เป็นผู้แทนผู้มีบุญทั่วโลก กล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 1 ซึ่งผ้าป่าครั้งนี้จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตามปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุระจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าบังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
สืบเนื่องจากโครงการส่งภาพนั่งสมาธิสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Records นอกจากความร่วมแรงร่วมใจของยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกแล้ว ยังได้รับความเอื้อเฟื้อจากองค์กรทางพระพุทธศาสนาทั่วโลก ซึ่งในการอันเป็นมงคลนี้ วัดพระธรรมกายจึงได้ถวายโล่ประกาศเกียรติคุณ การส่งภาพนั่งสมาธิสร้างสถิติโลก แด่พระธรรมจารย์ทิกตรุกท้ายมิน ประธานกำกับดูแลงานต่างประเทศของสมัชชาสงฆ์เวียดนาม รองประธานสมัชชาสงฆ์เวียดนาม เจ้าอาวาสวัดบาหว่าง จังหวัดกวางนิน ประเทศเวียดนาม พระมหาเถระที่มีส่วนสำคัญในการร่วมส่งภาพการนั่งสมาธิ สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Records นับเป็นนิมิตหมายที่จะทำให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำสมาธิ ซึ่งเป็นหนทางแห่งสันติภาพและสันติสุขที่แท้จริง ด้วยปรารภเหตุเนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม คณะศิษยานุศิษย์ได้ย้ำเตือนใจ ก้าวตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ด้วยการสั่งสมบุญอย่างเข้มข้นทับทวี ทั้งทาน ศีลและภาวนา ยังดวงใจให้ใสสว่าง ยังมหาศรัทธาให้หนักแน่นมั่นคง พร้อมทำรงปณิธานในการสืบสารงานพระพุทธศาสนา แผ่ขยายคำสอนแห่งองค์พระสัมมานำพาชาวโลกสู่เส้นทางสายกลาง หนทางแห่งพระนิพพานสืบไป